ในปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 สำนักงานตำรวจแห่งชาติ โดยพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์ กิติประภัสร์ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ได้มีประสงค์ให้ทุกสถานีตำรวจทั่วประเทศ ร่วมดำเนินโครงการชุมชนยั่งยืน เพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบครบวงจร ตามยุทธศาสตร์ชาติ โดยมีการบูรณาการกับทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง การทำงานที่เน้นชุมชนเป็นศูนย์กลาง เพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหาการแพร่ระบาดยาเสพติดอย่างยั่งยืน โดยสถานีตำรวจภูธรระเบาะไผ่ ภายใต้การดูแลของพันตำรวจเอกพงษ์อนันต์ รักษาชาติ ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรระเบาะไผ่ ได้เร่งดำเนินการและเฝ้าติดตามผลการปฏิบัติงานของโครงการชุมชนยั่งยืนในพื้นที่ ตั้งแต่ขั้นตอนเตรียมการจนแล้วเสร็จ โดยพื้นที่เป้าหมายที่สถานีตำรวจภูธรระเบาะไผ่ได้ดูแลและดำเนินงานเกี่ยวกับโครงการชุมชนยั่งยืน นั่นก็คือ หมู่บ้านหนองปรือน้อย หมู่ 9 ตำบลหัวหว้า อำเภอศรีมหาโพธิ์ จังหวัดปราจีนบุรี โดยในพื้นที่มีทั้งหมด 290 ครัวเรือน ประกอบด้วย 10 คุ้ม ประชากรรวมทั้งหมด 748 คน แยกเป็นชาย 378 คน หญิง 370 คน โดยส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม ค้าขาย หัตถกรรม และพนักงานโรงงานอุตสาหกรรมตามลำดับ ซึ่งก่อนการลงพื้นที่ได้มีการร่วมประชุม วางกรอบแนวทางการทำงาน และแต่งตั้งคณะทำงาน ต่อด้วยการสืบสภาพชุมชนและพบปะแกนนำ เพื่อกำหนดข้อตกลงและกติกาในการปฏิบัติงานร่วมกัน รวมถึงยังได้มีการจัดตั้งจุดตรวจและปิดล้อมตรวจค้นก่อนดำเนินงานตามโครงการชุมชนยั่งยืน และตรวจสอบความพร้อมและความเรียบร้อยก่อนเปิดศูนย์ และในวันที่ 4 เมษายน พุทธศักราช 2566 ศูนย์ปฏิบัติการชุมชนยั่งยืนประจำหมู่บ้านหนองปรือน้อย หมู่ 9 ก็ได้เปิดขึ้นอย่างเป็นทางการ และพร้อมที่จะแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบครบวงจร เริ่มงานแรกด้วยกระบวนการค้นหาผู้ค้า ผู้เสพแบบครบวงจร เอ็กซเรย์ 100% รวมถึงยังได้ใช้กระบวนการผ้าป่าเบาะแส โดยให้ชาวบ้านหรือผู้พบเบาะแสแจ้งข้อมูลผ่านซองจดหมาย การสืบหาผู้เสพจากระบบคราม 3 ปีย้อนหลัง ควบคู่ไปกับการประชาสัมพันธ์ให้ผู้เสพออกมารายงานตัวแบบสมัครใจ โดยผ่านเสียงตามสาย และการลงพื้นที่พบปะประชาชน และดำเนินไปถึงขั้นตอนการประชุมพิจารณากลั่นกรองเพื่อมอบบัตรและป้ายคุ้ม การทำกิจกรรมบำบัดร่วมกับฝ่ายสาธารณสุข มีตารางการบำบัดในการฟื้นฟูร่างกายและจิตใจ กิจกรรมบำบัด CBTX กิจกรรมเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับชุมชน โดยวิทยากร ซึ่งให้ความรู้กับนักเรียน พนักงานโรงงาน และการออกตรวจเยี่ยมพบปะชุมชนอย่างต่อเนื่อง ซึ่งหลังจากทำกิจกรรมครบแล้ว ก็จะมีการส่งต่อความยั่งยืนให้กับผู้นำชุมชนดำเนินการต่อ และจะได้มีการติดตามผลผู้เข้าร่วมโครงการเป็นระยะระยะต่อไป ปัญหายาเสพติดไม่สามารถแก้ไขได้ด้วยองค์กรใดองค์กรหนึ่ง แต่ต้องอาศัยความร่วมมือร่วมใจจากทุกภาคส่วน จึงจะประสบความสำเร็จได้อย่างยั่งยืน